อนนะคะ ใช้คำว่าอะไรเอ่ย This or that คะคำนี้จะใช้ว่า This นะคะ This is a bed. This is a bed. นี่คือเตียงนอน ข้อที่ 7 ค่ะ Is an orange chair. Is an orange chair นะคะ หมายถึงเก้าอี้สีส้มนะคะ เป็นยังไงเอ่ยระยะอยู่ห่างใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำที่เราจะเติมก็คือคำว่า that ค่ะ ก็จะกลายเป็นว่า That is an orange chair. That is an orange chair. ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 Is a pencil. Is a pencil เป็นไงคะ pencil อยู่ไกลจากตัวเรานั่นเอง ฉะนั้นจะใช้คำว่า that นะคะ เป็น That is a pencil. ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ Is a yellow bag. Is a yellow bag. กระเป๋าสีเหลืองนะคะ เป็นยังไงเอ่ย ระยะไกลใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้เราก็จะใช้คำว่า that เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะกลายเป็น That is a yellow bag. That is a yellow bag. ข้อที่ 10 ค่ะ Is a gray mouse. Is a gray mouse. หนูสีเทานะคะ หนูตัวสีเทา ระยะห่างเป็นยังไง ไกลใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จะใช้คำว่า this นั่นเอง ก็จะรวมประโยคว่า This is a gray mouse. This is a gray mouse. และข้อสุดท้ายนะคะ Is an insect. Is an insect ก็คือแมลงนะคะ ฉะนั้นข้อนี้จะใช้ this นะคะ This is an insect. นี่คือแมลงนะคะสรุปแล้วนะคะคำที่จะใช้ this นะคะในการบอกก็คือสิ่งของที่มันอยู่ใกล้กับตัวเรานะคะ แล้วก็เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ ส่วนสิ่งของที่อยู่ไกลจากตัวเรานะคะ ก็จะใช้คำว่า that นะคะ และในคลิปหน้านะคะ ครูต้าก็จะมาสอนเกี่ยวกับการถามและการตอบนะคะ ของการใช้ this และ that นั่นเองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.